โอ้เจ้า
ค่ะเจ้คือในตี อู้เจ้านี่
อยากลูกอยู่ ขายดีบ่
เรื่อยๆมือละ600โอ้มือละ 600เบาพิษมือละ400
ได้ โอ้
500
เอาเฮ็ดหยังได้อยู่บ้านเนาะเจ้าว่าบ่นี่ขายได้หลายเด้นี่
กัดแก้วละ10 บาทเนาะ
แก้วละ10 บาทเด็กน้อยแม่นบ่น้ำแข็งใสจั่งซี้บ่
แม่นจ้ะ แม่บอมามีน้ำแข็งใสมีแต่น้ำแม่นจ้ะไข่มุกต้มทุกวัน
ชาไข่มุก ปั่น 10 แหน่
เดี๋ยวเด้อข่อยเอาโทรศัพท์เขาบ้าง มันอัพอิหยังสัญญาณข่อยบุ๊บ
หึ
มันตัดหนูแล้วเมื่อกี้แหละ มันอัพให้อัพอะไรไม่รู้ อัพอยู่สอง
เจโบเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
ไงดีค่ะพี่น้องไง
ข้อยอยากหัวอัน <laughs> คลิปนั้น ง่วงมาเอิ้นเจ้าง่วงมันหิวเอิ้นอีโบ
อีโบ อีโบ
โอ้ยข้อยสิถ่ายคลิปน้องก็โทรมา
ไอ้
ฮะ
ไม่เคย
ทำไม ทำไม ฮะ มีอะไร ไม่ได้เจอกันนาน
เนาะ
อุ้ย
<laughs> กล้องหนูสวย
ทำไมหนูไม่ใส่
ไม่ต้องกลัว
ใส่แมสปิดได้อยู่
อืม
ทำไมหนูไม่ใส่เสื้อในมา ทำไมเจอหน้าแล้วทำไมไม่คุยกันฮะ จำกันได้ไหมเนี่ย เวลากินข้าวน่ะปิดแมส
<laughs>
เข้าใจยัง
พี่ มันเท่าไหร่
ฮะ
มันเท่าไหร่
ไม่บอก
เยอะ
ครึ่งแสน
เหรอ ฮะ
ครึ่งแสน
เกิน
แต่ทองก็เห็นตั้งเยอะ
ครึ่งแสนนะเงินเนี่ยทองอะเยอะ เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ของเขา
เห็นใน story ดอกวะ
เออ
โอ้ย
เขาลงใน TikTok เลยดิ
เอารูปมาลงเฉยๆ
เหรอ
รู้ได้ยังไง
โอ
เขาก็ลงให้ปู่เห็นไง
้
ปู่อยากได้แบบนี้นะอะไรอย่างนี้น่ะใช่ไหม <laughs> เงินน้องหรือว่าเงินพี่
ก็เงินผมด้วย
ช่วยน้องด้วย อย่ากินเยอะโตกว่าพ่อแล้วน่ะ อยู่ปไหนแล้วนี่
ขึ้นปหก
ป.6 ป.6 นี่อายุเท่าไหร่แล้ว
11
11โอ้ย พี่เสร็จแน่ต่อไป
หาเงินรอเลยเหรอ
<laughs> หาเงินรอ เป็นหนุ่มเร็วมากเลย
โอ้ยอีกนาน
แล้วคุยกันไหมว่า กี่ปีจะได้แต่ง เรื่อยๆหาเงินก่อน ให้น้องโตก่อน เดี๋ยวเขาหาว่าพรากผู้เยาว์ใช่ไหม
ภาคผู้ใหญ่
<laughs> พรากผู้ใหญ่
เออ ถ้าเป็นนุ่นอ่ะนุ่นอ่ะภาคผู้เยาว์
ใช่
ไอ้นนท์ภาคผู้ใหญ่
พรากผู้ใหญ่ แล้วพี่กับคุณนินล่ะ คุณนินต้องภาคอะไร
อันนี้ภาคคนแก่
ก็เลยบอกว่าไม่ได้แต่งยังไม่ต้องถาม
อืม
ยังไม่ได้เที่ยวเลยให้คน
อะไร แก่แล้วยังไม่ได้ลูกนะ ยังไม่ได้ลูก
แกมีแล้วดิ
แมคโครขึ้นยัง
ฮะ
แมคโคร
อะไรนะ
แมคโครขึ้นยัง
ยัง
อีกคันหนึ่งบอก
ยังอยู่นั่นแหละคันหนึ่งเครื่องมันดับ
เครื่องดับ
น่าจะเครื่องพังแล้วแหละ
ยับเลย
ไปถ่ายวะ
เห็นแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานไม่ไปอ่ะ
ก็ดูครูไลฟ์สด
เยอะ
ไม่ได้ไป
วันนี้ก็คง ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า
ทำพิธีกี่โมง เสร็จยังนี่ ยังกินข้าวก่อน
ข้าวก่อนรอกินข้าวก่อนดิ
เคยกินแล้วค่ะ
ลดหุ่นเหรอ
โอ้
ช่วงล่างใหญ่ดีเนาะ
ไม่ทันแล้วเลยเนาะครูเนาะ
พร้อมลงเด้
ดูดี
พร้อมที่ไหนช่วงล่าง
อ๋อ มันใช้ไม่ใช้งานเนาะ
มันแบกรับน้ำหนัก
มันไม่ใช้งานเนาะ
เนาะครูเนาะ
อะไร
อะไร
เฮ็ดมันขึ้นมาสิเฮ็ดพี่น้องดิ
ไปไหน ทำไมคนตายเองงอนเองงอนเองงอนเอง ทำไม
สวัสดีค่ะ โอ้ยเขาที่เอาลูก ถอดแมสออก หมด สวยเถอะวะ
ออกมาตอนรับแขกเหรอ
นี่ไม่ให้เกียรติเจ้าภาพเลยไม่ยอมแต่งหน้าไม่ให้เกียรติเลย
เออ
คนตาก็ไม่ต่อไม่ได้ มันแต่งหน้า
ทำไมไม่ใส่
เห็นกล่องมาเลยเนาะจ๊ะตอบจะถึงยิงเขียว
ให้มันจริงก่อน เดี๋ยวจะแต่งมา
สาวมีแต่งามๆอ่ะ
ภาพเป็นหลักเป็นหลัก
สาวบ้านไหน
นี่คนนี้แหละชอบ
ทายสีขาวๆแล้วน้องเด้อ
คนนี้ใช่ไหมชอบ
เอาไปปรับขาวๆเลยเด้อ
ครับบ๊ายบายครับสาวลงคลิปก่อนครับ
อุ้ย
นุ่นสวยมากครับ
เพจ
ฮะ
นี่มาคนนี้นะคนสวยเลย
น้องยังกับหนูนา
บ่หู
น้องหนูนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วัดไม่ดีครับไม่สบาย
สวัสดีครับ
สั่งแป๊บเดียวเนาะ
อานนท์ทำไมใส่เกงยีน
ใคร
เออ
อ๋อ
ในชุดไทยไม่ใช่ชุดไทย
เขาไม่ใส่เขาเป็นตัวเปลี่ยน
เอาช่างเดียวไม่ซื้อมาให้อ่ะ
เจ๊กนี่ไม่มีตังค์
เอาไว้ไฟมันก็
สับเปลือใจเย็น
อีหยังเหลิงลงคลิปดิ
สวยงามมากเลยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เจวุ่นได้เจวุ่น ฮะ
ฮะ
เจวุ่น ครัว
เข้าห้องน้ำ
อ๋อ
ผมนะ
มาตั้งแต่ตอน
ผมมาตั้งแต่บ่าย 3ของเมื่อวานนี้
มาเตรียมของ
มาเตรียมของ
พ่อครัวแม่นบ่
มาถึงนานหรือยังเนี่ย
พ่อครัว ผึ่งมามึงหันนี่
ผมกำลังตื่นพอดี
1,389 บาท ยอดกำหนดชำระ
กิน
รู้แต่มั่นเขา อะไรกัน รู้จะแต่งเขา
อีหยังเกิ่งลงคลิปติ
อืม
ป้านนั่น ฝ่าวแห้ง
โอ้ยเขามาลงกับมูอยู่เขามาหอดเขาลงหลายพูดหลายคลิปแล้ว
เอา
กับเขางานน้องนุ่น
ลาบงัวขัวไก่ต้มไก่
แล้วก็เลย ให้ผ่านอยู่ครับ
ให้ไปสามผ่าน
ธรรมดามึงต้องเขาขั้วเลย
ดีอยู่เขาเบื่อหมูแล้วเขาได้กินไก่นะ
กินปลา
กินแม่หมดกินแม่ บอกแล้วอย่าห่อเขามาแล้วดูถูกเขามันนั่น แวะเซเว่นเบิด300ครับ กินจนอิ่มมาสุดทางอันนี้ ผัดเผ็ดไก่ดำนะครับ
เจ้าแมนบ่แมน บอกโทษทีโทษเดน
เอาไก่ดำที่เสียบ
อันนี้ พี่วุฒิบอกว่าค่าสินสอดนี่
มั่นเท่าไหร่นี่ค่าสินสอดเท่าไหร่
บ่บอกถามปูกับบ่บอกนี่ปูว่าเซอร์ไพรส์ แต่ว่ามั่นวันนี้ก็
ถ้าเอาเยอะนะหนูหมดเยอะ
น้ำจิ้มล่ะน้ำจิ้มล่ะ
เนียง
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 น้ำจิ้มล่ะ
ยำจิ้มมา
หนูนาน้ำจิ้มอ่ะหนูนา
<laughs>
เดี๋ยวเจอหนูโคก
เดี๋ยวมึงเจอหมูป่าแล้วมึง
เจอหนู ตุบหมดแล้ว นี่มันไม่ใช่หมด
หมด สายตาอีหมดตอนนี้
หมอผัวมันเล่าหรอในหนูนา
แม่นมึงเคยเห็นผัวเขาไหม
เคยเห็น
นี่เมื่อวานนั่งรถไปด้วยกันมันถามหนูว่าเหงาไหม
มันจะ
หนูเลยถามว่าทำไมมันบอกว่าจะหาเมียน้อยเพิ่มให้อีกคนนึงจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
จัดไป จัดไป
โอ้สับเปลือจะเอาเมียหน่อยสิ
เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
ที่คุณต่อไปนั่นนี่คู่ต่อไป
พูดต่อไป
ไม่มั่นเสร็จจะไปมั่นศรีสะเกษเลย ที่ไปด้วยไหมไม่ต้องมาถ่ายเราไม่โคจุม เราก็ช็อตเด็ดด้วยกัน
เอาช็อตเด็ดตรงนี้เหรอ
จะไปมั่นน้องมดต่อ
หิวข้าวแล้วนี่รอไม่ไหวแล้ว
โอ้บักตำรวจเอ้ย
แม่นแล้วขอลงคิวเลย
บ่ใครส่วนลวดดอก
อ๋อพี่น้องกินข้าวก่อนค่ะ ขอโตวก่อนเด้อมื้อนี้เราก็อยู่งานหมั้นน้องนุ่นน้องนนท์ค่ะ กินข้าวแล้วก็จะไปแสดงความยินดีทำพิธีกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ล่ะ